นะครับอันนี้เรามามีคนอยากรู้นะครับหลายๆคนอยากรู้แล้วก็ไม่เชื่อบอกว่า ต้นหน้ายางที่มันตายนึ่งไปแล้วนะครับใส่คิวแพนไปเนี่ย ทำไมถึงไม่กรีดหน้าเดิม ถ้ามันมีน้ำยางไหลจริงเนี่ยหน้ายางที่ตายนึ่งไปแล้วแล้วกลับมาไหลเนี่ย มันดูแบบว้าว แต่ทำไมถึงไปเปิดหน้าใหม่ เปิดหน้าใหม่มันไหลทีนี้เดี๋ยวเรามาพิสูจน์เลยอันนี้คือหน้าเดิมมัน มาเอาให้เห็นเลย
ต้องเน้นๆข้างล่างโอ้มาแล้วนะ
ดูมา โอ้โห โอ้โหดูแล้วกัน ใส่ไปกี่เดือนนะ
อันนี้3 เดือนแล้วครับ
3 เดือน
ยังไม่3
โอ้
เดือนดีอ่ะ
ดูแล้วกันอันนี้หน้าเดิมนะ
ใช่
หน้าเดิม
นี่คุณลุงจินเจ้าของสวนนะครับ
หน้าเดิม นี่ เจ้าของสวน ยังไงต่อครับ หน้าเดิมมาให้รู้กันไปเลย นี่ปกติเขาไม่กรีดกันตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ มีแต่เรา2-3 คนนี่แหละ
อันนี้อ่ะ นี่อ่ะ มาดูเลย เนี่ยหน้าเดิมไหนบอกไม่ไหลไง ทำให้ดูแล้ว
มีคนถามบอกว่าถ้ามันดีจริงทำไมไม่ลองกรีดหน้าเดิม